สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะมาทานไอศครีมนะคะที่ร้านนะคะ หลังจากที่ทานไอศครีมเสร็จนะคะ ก็จะกลับไปทำฟาร์มนะคะ ไปปลูกต้นแตงกวากับคะน้าฮ่องกงนะคะ มาดูไอศครีมที่ทานกันนะคะ เป็นวานิลากับกล้วยนะคะ แล้วก็ช็อกโกแลตนะคะ หลังจากไปกินไอศครีมเสร็จนะคะ ก็ จะพาทุกคนนะคะ ไปเอาต้นกล้าที่เพาะแล้วนะคะ เตรียมปลูกนะคะ ต้นแตงกวานะคะ เอาไปปลูก นี่ค่ะ ใกล้จะออกดอกแล้วนะคะ ต้นแตงกวานะคะ ส่วนอันนี้นะคะจะเป็นคะน้าฮ่องกงนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเอาอีกรอบหนึ่งนะคะ นี่นะคะ ก็เอาไป4กระปุกนะคะ เหลือบนนี้นะคะทุกคน ก็ ประมาณ อันนี้2กระปุกนะคะ เดี๋ยวมาเอาอีกรอบนึงนะคะ ทำที่ปลูกนะคะ ให้เรียบๆนะคะ บางทีมันดินมันเกาะเป็นก้อนนะคะ เราก็สับให้มันแบบ ร่วนๆนะคะ ดินนี้เราทำมาหลายวันแล้วนะคะ ทุกคนก็คือเอาตากแดดก่อนนะคะ ตากแดดก่อนที่เราจะใช้งานจริงอะค่ะ ก็คือเหมือนว่าแดดเนี่ยคือฆ่าเชื้อค่ะ คือฆ่าเชื้อในดินนะคะ แปลงนี้นะคะเราจะปลูกคะน้าฮ่องกงนะคะ รดน้ำนะคะ รอบนี้นะคะไม่เปียกไม่เป็นไรนะคะ ก็คือเดี๋ยวถ้าเราปลูกเสร็จเนี่ยเดี๋ยวก็ รดอีกทีนะคะ เราจะปลูกคะน้าฮ่องกงก่อนนะคะ ถ้าได้แค่ไหนก็แค่นั้นนะคะ อาจจะไม่เต็มแปลงนะคะ หรืออาจจะเต็มแปลงก็ได้นะคะ ต้องรอดูนะคะ วิธีเอาออกก็เอาออกแบบนี้นะคะ ให้มันออกมานิดนึงเราก็เอาออกนะคะ นี่ค่ะ มันก็จะติดดินมานะคะ เวลาปลูกเราก็ ให้ติดดินหน่อยนึงนะคะ ปลูกห่างๆค่ะ ถ้าเราปลูกชิดๆกันต้นมันก็จะไม่อ้วนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันก็จะแย่งสารอาหารกันนะคะ กระปุกนี้จะหมดแล้วนะคะ เหลือแค่นี้นะคะทุกคนก็ยังมีอีก2กระปุกเล็กๆนะคะ2กระปุกเล็กๆนี้ตรงนี้น่าจะพอค่ะทุกคน สังเกตดูนะคะ จะติดดินแบบนี้นะคะ เวลาเราปลูกนะคะ ที่นี่นะคะ ตอนกลางคืนนะคะ ยังเย็นนะคะ แต่ว่า อากาศก็ยังพอใช้ได้นะคะ ทุกคนก็คือผักไม่ตายนะคะ แต่ว่าถ้ากลางวันเนี่ยคือจะร้อนมากนะคะ 27-29 องศานะคะ ทุกคน วันนี้ทั้งวันก็ร้อนค่ะ หลังจากทำงานเสร็จนะคะ ก็ไปกินไอศครีมนะคะ แก้ร้อนนะคะ ทุกคน บางทีชีวิตคนเราก็ต้องการหวานบ้างนะคะ อันนี้นะคะคือจะต้องบี้อย่างนี้นะคะ ทุกคนเพื่อที่จะเอามือสอดเข้าไปข้างในนะคะ มีหลายคนนะคะ ถามว่าเอาออกจากกระปุกยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือเอาออกแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ เอาออกแบบนี้นะคะ ก็ เอาออกง่ายค่ะทุกคน ถ้าคว่ำไปเลยก็ไม่ได้ค่ะ ก็จะหักนะคะ ก็ต้องเอาออกแบบนี้ค่ะ มันก็จะติดดินออกมา แล้วก็เวลาปลูกก็จะปลูกง่าย บางอันก็เวลาเราเอาออกมานะคะ อาจจะไม่ติดดินนะคะ ไม่ติดดินออกมานะคะ ก็จะเป็นแบบ นี้ค่ะ แบบนี้นะคะ แต่ก็ยังมีนิดๆหน่อยๆนะคะ ติดดินมานะคะ ถ้าติดดินนะคะ มันก็จะ รากของเขาเนี่ยถ้าติดดินออกมามันก็จะโตไวนะคะ แล้วก็จะเลื้อยไวนะคะ ก็คือ จะมีที่เกาะอะค่ะ หมายถึงมีที่ยึดที่เกาะอะค่ะ แต่ถ้าไม่มีดินเลยนะคะ ก็จะ ต้องบำรุงหน่อยอะค่ะ ก็คือต้องรดน้ำเยอะหน่อยนะคะ แล้วก็ ดูแลให้มันดีหน่อยอะค่ะ เอาเป็นว่านานค่ะ กว่าจะโตนะคะ อยู่ต่างประเทศนะคะ ใช่ว่าชีวิตคนเราจะสบายนะคะ ทุกคนก็ต้องทำมาหากินนะคะ ดิ้นรนกันไปนะคะ ชีวิตคนเรามันต้องทำงานนะคะ อย่างที่ปลูกผักแบบนี้ค่ะ ก็คือ ที่นี่นะคะ จะไม่มีแบบผักไทยอะค่ะ คือเราบางทีเราก็อยากกินผักไทยเนาะ เราก็ต้องปลูกผักไทยเองนะคะ อย่างเช่นกะเพราอย่างเงี้ยค่ะ ใบกะเพราไม่มีนะคะ แต่มีใบที่แบบว่าสามารถแทนใบกะเพราได้นะคะ แต่มันก็ไม่อร่อยเท่าใบกะเพราค่ะทุกคน อย่างแตงกวาที่นี่นะคะ 3 ลูกนะคะ ประมาณ 2E นะคะ 2 ออยนะคะ 2 ออยก็ตีไป 70 บาทอะค่ะ แพงนะคะ อันนี้ก็เลยเอาแตงกวามาปลูกด้วยนะคะ เอาพันธุ์มาจากไทยนะคะ คง ตอนนี้นะคะ มันก็จะใกล้จะออกดอกแล้วค่ะ ก็ต้องเอาลงดินนะคะ แล้วก็ต้องทำราวให้เขานะคะ ที่ประเทศไทยเรานะคะ เขาจะใช้เป็นพลาสติกปูก่อนนะคะ ปูก่อนปลูกนะคะ เพราะว่าหญ้าจะได้ไม่ต้องขึ้นนะคะ แต่อันนี้เราทำนิดหน่อยนะคะ เราทำไม่เยอะเหมือนที่ประเทศไทยนะคะ ก็ไม่จำเป็นต้องปูอะค่ะ เพราะว่ามันสิ้นเปลืองนะคะ เราพอมีเวลาตอนเย็นๆ เราก็มาแบบถอนหญ้าออกนิดๆหน่อยๆอะค่ะทุกคน เราทำไม่เยอะค่ะ ถ้าเกิดเราทำเยอะเป็นฟาร์มนะคะ ที่นี่เขาก็ไม่นิยมทำแบบคนไทยอีกอะค่ะ เขาจะใช้เครื่องจักรนะคะ ทุกคน ใช้เครื่องจักรในการปลูกนะคะ เช่น ปลูกต้นรับอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ปลูกต้นข้าวโพดอย่างเงี้ยค่ะ เขาจะใช้รถแล้วก็เครื่องจักรหมดเลยนะคะ ปลูกนะคะ ปลูกแล้วก็พ่นยา เขาจะไม่ใช้คนเลยอะค่ะ ทุกคน ใช้เครื่องจักรอย่างเดียวเลยค่ะ ปลูกผักที่นี่นะคะ ไม่เหมือนบ้านเรานะคะ ก็คือบ้านเรานะคะ ก็คือถ้าเป็นแบบนี้บางทีก็หว่านได้เลยนะคะ แต่ที่นี่ค่ะ คือเราต้องเพาะเมล็ดก่อนนะคะ เพาะเมล็ด ถ้าไม่เพาะเนี่ยก็คือมันจะงอกยากนะคะ เพราะว่าอากาศค่อนข้างหนาวค่ะ อย่างที่เพาะเนี่ยค่ะ ก็คือเพาะในกระปุกให้งอกออกมา พองอกออกมาเราก็มาปลูกแบบนี้ค่ะ มันก็จะโตไว เก็บไว้ในที่อุ่นนะคะ ตอนแรกๆตอนที่เราปลูกอะค่ะ ที่นี่เขาก็จะใช้พวกไฮซุงนะคะ เป็นเครื่องทำ เขาเรียกว่า ประเทศไทยเขาเรียกอะไร ที่ทำความอุ่นในบ้านนะคะ ทุกคน เวลาเพาะก็เอาไว้ใกล้ๆไฮซุงอะค่ะ คือมันก็จะงอกไวนะคะ เพราะว่าได้ความอุ่นจากเครื่องไฮซุงนะคะ กว่าจะได้กินนะคะ ยุ่งยากนะคะ แต่ก็มีความสุขนะคะ เมื่อเราเห็นมันโตนะคะ บางคนจะไม่รู้ feel แบบ feeling ในการปลูกผักนะคะ ว่าปลูกทำไม ทำไมไม่ไปซื้อที่ตลาด ไม่ไปซื้อซูเปอร์มาร์เก็ตเอา มันคนละ feel กันค่ะ ถ้าเกิดเราได้ปลูกนะคะ มันจะรู้สึกมีความสุขอะค่ะทุกคน เมื่อเห็นมันค่อยๆเติบโตทีละนิดทีละนิด เราก็จะมีความสุขค่ะ กระถางนี้เป็นสลัดนะคะทุกคน แต่ว่าบางต้นมันตายนะคะ เพราะว่ามันเล็กเกินไปนะคะ เสร็จแล้วนะคะทุกคน ดูได้เลยค่ะ เรามาปลูกแตงกวากันต่อนะคะทุกคน หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้านะคะ ได้9นะคะ ได้9ขุมนะคะ ก็ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวเราก็ใส่2ต้นนะคะ บางขุมเราก็ใส่2ต้นนะคะ บางขุมเราก็ใส่ต้นเดียวนะคะ ขุดหลุมให้มันแบบ ลึกๆนะคะ ก็ดินก็ชื้นอยู่แล้วนะคะ ข้างล่างนะคะทุกคน อันนี้นะคะง่ายนะคะ พยายามแบบว่าเน้นแบบ นี่นะคะทุกคน นี่ค่ะ เน้นแบบว่าต้นโตนะคะ ต้นโต1หลุมนะคะ นี่ค่ะ 1หลุม 2หลุมนะคะ 3หลุม 4 5 6 7 8อันนี้ก็ใส่หลุมเดียวกันเลยค่ะทุกคน นี่ค่ะ มันเยอะมากเลยนะคะ ก็ อยากจะแยกแต่ว่า ก็คงได้อะค่ะทุกคน แบบนี้แล้วกันค่ะ 1 2 3ค่ะ นี้นะคะ อันนี้อีก <laughs> สงสัยต้องขยับแล้วแหละค่ะทุกคน ต้องทำขุมให้มันกว้างๆหน่อย สองหลุม สองหลุมในอันเดียวนะคะ นี่ค่ะ ก็คือรากนะคะ รากก็จะเต็มหมดเลยนะคะทุกคน สะออนรากนะคะ นี่ค่ะ ปลูกไปเลย2ขุม 2หลุม อันนี้เราก็กรุบเลยนะคะ ก็คือครบแล้ว 2หลุม แตงกวา อยากได้ต้นเล็กอีกต้นหนึ่งรูนี้นะคะ นี่ค่ะ สะออน ไม่เป็นไรค่ะ อันนี้เอาใส่ตรงนี้นะคะ รูเดียวนะคะ 2ต้น สองรูไปเลย 2หลุม แตงกวาปลูกเสร็จแล้วนะคะทุกคนก็ง่ายๆนะคะ เราก็ ทีนี้เราก็จะรดน้ำสักหน่อยนึงนะคะ ตรงนี้นะคะทุกคนเห็นว่าที่ว่างๆนะคะ เราจะปลูกอย่างอื่นนะคะนี่รดทีละหลุมเอานะคะทุกคน ก็เหลือนะคะ เหลือทำราวให้กับเขานะคะทุกคน ก็วันนี้ก็ขอตัวลาก่อนนะคะทุกคนก็ฝากทุกคนนะคะ กดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ